สอท.โอดค่าไฟฟ้าแพง หวั่นนักลงทุนย้ายฐานผลิต นายเกรียงไกร เธียรนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้มีการเปิดเผยว่าค่าไฟที่กกพ.เปิดประชาพิจารณ์ออกมา สาม อัตรา ต่ำสุดที่ สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย มองว่ายังสูงเกินไป แม้มีแนวโน้มจะปรับลดลงเหลือ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยตามค่าไฟเดิมของกลุ่มบ้านเรือนก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่าไม่ปรับเลย จากเดิมที่ภาคอุตสาหกรรมนั้น ภาคบริการ ภาคการเกษตรต้องจ่าย ห้าบาทสามสิบสาม สตางค์ต่อหน่วย ที่สำคัญต่อไประยะกลาง และระยะยาว รัฐควรต้องหามาตรการทำให้ค่าไฟลดราคาต่ำที่สุด เนื่องจากหากเทียบกับประเทศคู่แข่ง โดยเฉพาะเวียดนาม ค่าไฟฟ้าอยู่ที่ สองบาทแปดสิบ สตางค์ต่อหน่วย เป็นประเด็นที่น่ากังวลมากว่ามีผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุนรายใหม่ ในหลายๆประเทศที่กำลังย้ายฐานการผลิต ซึ่งประเด็นค่าไฟฟ้าค่าแรงงาน มีผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุน ขณะเดียวกันนั้นถ้าค่าไฟลดต่ำลงมากๆ จะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคอีกด้วย เวลานี้เป็นช่วงเวลาการตัดสินใจของนักลงทุนที่จะย้ายฐานการผลิต ซึ่งไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศหมุดหมายที่นักลงทุนต้องการมา โดยนักลงทุนกำลังพิจารณาเงื่อนไขต่างๆอยู่ โดยเฉพาะค่าไฟต้นทุนการผลิตที่สำคัญ เป็นหนึ่งในปัจจัยหลีกที่เขาจะตัดสินใจเข้ามาลงทุนด้วย ซึ่งค่าไฟเวียดนามถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับไทย ทำให้ตอนนี้มีนักลงทุนหลายรายตัดสินใจเข้าไปลงทุนเป็นจำนวนมาก และล่าสุดผลการสำรวจลงทุนโดยตรงขององค์การส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ เจ โท พบว่านักลงทุนญี่ปุ่นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด สองพัน บริษัท มีโอกาสย้ายฐานการผลิตออกจากไทย เพราะปัญหาค่าแรงและค่าไฟฟ้าสูง ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ใช้แรงงานเข้มข้น เช่น สิ่งทอและกาเมนต์ ถ้าไม่เร่งแก้ปัญหาค่าไฟในระยะต่อไป จะยิ่งกระทบต่อขีดความสามารถการแข่งขันมากขึ้น นายเกรียงไกรกล่าว